ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่า
Vượt ngoài cái vượt ngoài.
อีกเลยแค่นี้เลยแค่นั้นไปอีกลูกยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่านี่
超越那个超越吧，就在穿透这穿透那，就超越那个超越吧。
Ngoài vượt ngoài chính cái vượt ngoài.
ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองนี่
连超越本 身也超越，
Vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
ไม่มีขอบเขตไปส
就无边无际出 去
ิ
Không có giới hạn đi.
吧。
กระจายออกเลยลูกอย่ารวมอย่า
分散
Tán ra cho
ทรงอย่า
出来，
con,
รวมกระจายออก
就不要集中，不要维持，就分散出来。
Tán ra.
แล้วก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาให้เต็มที่
然后就是
ไว้
连不 要
Tuyệt đối không
ดีๆ
本 身 也不要彻底着，
lấy ngay cả cái không lấy cho nó tuyệt đối như thế.
แล้วก็กระจายไปอีกไม่เอา
就再分 散出去
Tán ra nữa.
แม้กระทั่งตัวไม่เอาก็
连不要本身也不要，
กระจายออกไปอ
就再分散出去，
ีกยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเองไปอีก
就再超越那个超越的 赤身出去。
Tán ra đi ha.
อย่ามารวมอยู่ตรงนิ่งตรงเฉยตรงธรรมดาอะไรก็ตามที่
不要只是集中在定啊、不动啊、平常啊，无论是什么吧。
แล้วก็อย่ามาอยู่แค่ดับด้วย
然后也不要 只住于 心灭，
Và rồi đừng có ở
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตมันต้องยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่า
那些无边无际也超越那个 超越。
vượt ngoài cái vượt ngoài.
แต่นั้นไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วก็ต้องไม่มีขอบเขตออกอี
所以要和不要都不要，那就是得无边无际
กกระจาย
Không lấy cả
出去，就
ออกอ
lấy cả không lấy và
再分 散
ีก
rồi hãy không có giới hạn nữa.
出去。
อย่าแค่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
别光只是 在要和 不 要都不要。
Đừng chỉ mỗi không lấy cả lấy cả không lấy.
ดังนั้นก็ต้องคล่องออกกระจายออกไม่มีขอบเขตออก
所以就是得空出来，分散出来，无 边无 际出来，
Tán ra, không có giới hạn ra.
ขับเคลื่อนมหากรุณาให้เต็มที่
Vận hành đại từ bi cho tuyệt đối.
彻底 的 运作的 大悲，让大悲彻底的运作。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ต้องแบบออกแบบ
要和不要都不要，就是
Không lấy cả
โพร่งออกแบบ
得出来，
lấy cả không
กระจายออก
那种空出来，那种分散出来，
แบบไม่มีขอบเขตออก
那种 无边 无
Không có giới hạn ra.
อย่าแค่
际出来。别慌，
Đừng hạn chế.
ไม่เอา
别光只 是 不要，
Đừng hạn chế
อย่าแค่ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
别光只是要和不 要 都不要，
Đừng chỉ mỗi là không lấy cả lấy cả không lấy.
อย่าแค่ประโยชน์ตน
别光只是 利己，
Đừng chỉ mỗi lợi ích cho bản thân.
อย่าแค่ประโยชน์ตัว
别光只 是
Đừng chỉ mỗi lợi ích cho mình.
利 益自己。
ขับเคลื่อนให้เต็มที่หน่อยนี่
Vận hành cho tuyệt đối.
推 动 的彻底吧，执行的彻底。
ออกเนี่ยมันคือล้างออก
这个出来，它是清洗出来，
มันคือไร้ร่องรอยออกล้างออกว่างล้างออก
它是无痕迹出来，空清 洗
Xóa dấu vết
ออก
出来，出来。
ra, rửa ra, trống không ra.
มันจะได้คลายช่วยหรือช่วยกันแบบมหาศาลหน่อย
这样才能数不尽 的帮助消散 和脱离。
Để cho giải tỏa giúp, giải thoát giúp một cách khổng lồ vĩ đại.
ไม่มีขอบเขตออก ออกจากตัวออก
Không có giới hạn ra. Ra.
ออกจากตัวออกตัวไม่ออกไม่มีขอบเขต ออก
Ra khỏi cái ra, cái không ra, không có giới hạn ra.
ออกจากตัวออกออกจากตัวไม่ออกลูก
Ra, ra khỏi cái ra, ra khỏi cái không,
ไม่มีขอบเขตออก
không có giới hạn ra.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิ
Đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy.
ม สภาวะไม่ใช่การเอาสภาวะ ลักษณะ ไม่ใช่การเอาลักษณะ
Trạng thái không phải là sự lấy trạng thái đặc tính không phải là
จิตไม่ใช่การเอาจิตธรรมไม่ใช่การเอาธรรม
pháp không phải là sự lấy
ธาตุไม่ใช่การเอาธาตุขันธ์ไม่ใช่การเอาขันธ์
đại không phải là sự lấy đại, vật không phải
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม
không lấy cả lấy cả không lấy như
แล้วก็ไม่มีขอบเขตล้างไปไม่มี ขอบเขต
không có giới hạn rửa,
ไร้ร่องรอยล้างไป ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
không có giới vắng dấu vết,
ไร้ร่องรอยล้างไป ว่างล้างไป
vô tận vô biên, vắng dấu vết rửa đi, không không
ออกจากตัวออก ไม่มีขอบเขตออกจากตัวออก
ra khỏi cái không có giới hạn, ra khỏi cái ra.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละเหมือนเดิ
Đi theo cách không lấy cả lấy cả không lấy đấy như cũ.
ม คลายออกจากคลายคลายออก
Giải tỏa ra khỏi giải tỏa, giải tỏa ra,
ออกจากคลาย
ra khỏi giải tỏa.
ถ้ามันซองเยอะอยู่ ลูกก็ออก
Nếu mà nó duy trì nhiều
บ่อยๆหน่อยสิ
phải ra thường xuyên chứ.
ทิ้งตัวทิ้งออกไม่เอาตัวไม่เอา
Bỏ cái bỏ,
ออก ไม่มีขอบเขตออกบ่อยๆหน่อยสิ
không lấy cái không lấy, không có giới hạn ra liên tục.
ถ้ามันเข้ามาแช่มา ซองอีกแล้วมา
Nó đi vào chìm nó duy trì nữa,
รวม อยู่กับสภาวะ จิตแล้วลูกก็
nó đối với trạng thái tâm nó phải ra nữa,
ออกอี ก ทิ้งตัวทิ้งออกอีกออกจากทิ้งตัวทิ้งอีก
bỏ cái bỏ ra nữa, ra khỏi từ bỏ từ không bỏ ra nữa,
ตัวทิ้งออกจากตัวทิ้งเอง
cái bỏ ra khỏi chính cái bỏ.
ไปด้วยกันไปด้วยกันนี่แหละ ทุกอย่างก็ไปด้วยกันนี่แหละไปด้วยกันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่
Đi cùng nhau
แหละ
Cùng nhau theo cách không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau như thế.
มันจะหลุดช่วยกันไปเองคลายช่วยกันไปเอง
Thì nó sẽ thoát giúp nhau tự động, giải thoát giúp nhau tự động.
ขยันสว่างออกขยันออก
Chăm chỉ tỏa sáng ra, chăm chỉ ra,
ขยัน ทิ้งตัวทิ้งออก ขยันสละตัวสละออก
bỏ cái bỏ, xả ly cái xả ly ra,
สละออกจากตัวสละ
xả ly ra khỏi cái xả ly,
ทิ้งก็ออกจากตัวทิ้ง
bỏ thì ra khỏi cái bỏ,
ออกก็ออกจากตัวออกเอง
ra thì ra khỏi chính cái ra.
บานทิ้งบานไปเรื่อยๆ ลูก
Nở bỏ nở đi liên tục.
ไม่เอาก็ขยันหน่อยไม่เอาก็ ขยันหน่อยไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่
Không lấy chăm chỉ,
เอานี่ ก็ขยัน
không lấy thì không lấy ngay cả chính cái không lấy ra
หน่อย อะไรที่มันไม่คลายมันก็จะได้คลายออก ลูกอะไรที่
mà nó không giải tỏa thì nó sẽ giải tỏa ra.
มันไม่หลุดมันก็ หลุดออกเอง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาก็บอกดีๆบอกมันดีๆ
Không lấy ngay cả cái không lấy thì hãy nói tốt tốt.
บอกมันโต๊ะๆ หน่อย อะไรที่มันไม่หลุดมันก็หลุดออกเองอ่ะที่ มันเกาะมันจับอยู่นั่นมันแช่มัน
Cái gì mà nó không thoát thì nó
ทรงอยู่น่ะ
thoát ra tự động, nó duy trì, nó chìm ở đấy.
อะไรที่มันยังแค่ นี้แค่นั้นแค่สภาวะแค่ลักษณะแค่อาการอยู่เนี่ยมันก็
Cái gì mà nó vẫn đang còn hạn chế trạng thái hạn chế đặc thù
ล้าง แค่ไปเองสลายแค่ไปเอง
thì nó giải thể cái hạn chế thôi.
ไม่มีขอบเขต ไปเอง ทุกอย่างไม่มีเงื่อนไขในตัวมันเองทุกอย่างไม่มีข้อผูกมัดในตัว
Mọi thứ
มันเอง
không có điều kiện trong tự tính nó, mọi thứ nó không có sự cột trói ràng buộc trong tự tính nó.
มันไม่มีข้อผูกมัดในตัวมันเองหรอกทุกอย่างอ่ะ
Nó không có việc cột trói trong tự tính
ไม่ใช่ว่ามันจะต้อง แบบไหนต้องอย่างไร
nó không buộc lại như thế nào.
สิ่งที่มันไม่มีทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
Thứ mà nó không có cả cần cả không cần.
มันไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องต้องหรือจะต้องไม่ต้อง
Nó không có điều kiện là cả cần hay không cần, hay là không cần hay không cần.
มันไม่มีข้อผูกมัดอะไร เลย
Nó không có cột trói ràng buộc cái gì luôn.
ว่าจะต้องต้องหรือจะไม่ต้องจะต้องหรือจะไม่
Là sẽ cần cần hay là không cần, nó không có điểm cột trói.
ต้องมันไม่มี ข้อผูกมัด มัน ไม่มีทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
Cần.
มันไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอา
Nó không cả lấy cả không lấy.
มันไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Nó không cả không cả không không.
มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Nó không có cả có cả không có.
ดีแล้วล่ะ ซะเองนะ <coughs> ซะเองนะทุกคน นะ
Tự mình nhé, mọi người,
ทุกสิ่งทุกอย่าง อโหสิ
mọi thứ mọi
อโหสิ อโหสิ
thứ.
พยายามให้มันออกอะดำริประเภทที่มันออกอะไรเงี้ย
เพราะมันไม่
ใช่ มันจะไม่ทะลุ
เราขังตัวเราด้วย
มันจะขังเขายังหุ้มอยู่ มันจะไม่ทะลุ สังสารวัฏจะหุ้มขังเรา
ไม่ให้เราทะลุ
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเงี้ยประโยคไหนก็แล้วแต่ที่มัน active อ่ะ แล้วลึกแล้วมัน active นั่นแหละบ่อยๆประโยคนั้นประโยคนี้อย่าแค่ประโยคเดียวด้วย
อืม
อย่าซ้ำซากอย่าแค่ประโยคเดียวด้วยประโยคนั้นประโยคนี้ก็หัดใช้มันจะได้ล้างความจำเจ สลายความเคยชิน มันจะได้เลยตัวความเคยชินไปอีกในการใช้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปติดตัวเคยชินอีก ประโยคนั้นประโยคนี้ขยันดำริขึ้นมาล้างเรื่อยๆอย่าใช้แค่ประโยคเดียว เหมือนกับว่าทุกประโยคนี้เราไม่เสียดาย
อืม
เราแค่อาศัยเป็นสื่อในการสลายช่วยล้างช่วยไม่เสียดายประโยคไหนใช้แบบ แล้วแล้วไปสิ่งที่ใช้
คือเสียเวลาอุปโลกขึ้นมาแล้วก็
ทิ้งเลย
ทิ้งใช้
ใช่ทิ้งตัวใช้ตัวใช้ทิ้งตัวใช้เอง ตัวประโยคทิ้งตัวประโยคเองประโยคทิ้งประโยคเอง ไม่ต้องเสียดายเป็นนั้นประโยคนั้นประโยคนี้ก็หยิบเอาขึ้นมา มันจะทะลุช่วย